สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยจะ มาทานข้าวราดแกงกะหรี่ มังสวิรัตินะคะ มาทานด้วยกันค่ะ แกงกะหรี่ไก่พร้อมกับอาจารย์นะคะ พี่อ้อยมีอาจารย์ด้วยเนาะ อาจารย์ก็จะมีที่พี่อ้อยบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะคือแตงกวา หอมแดง แล้วก็น้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อตัด ตัดรสชาติให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวแกงกะหรี่ มังสวิรัติ อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยเนาะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ พี่อ้อยฝากช่องหลานชายนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ